ก่อนละกัน เราก็บอก basilique คืออะไรเขาบอกมันเป็นเหมือนกับเนี่ยแหละค่ะ ก็ไปแปลมาแปลว่าโหระพา เอ้ย ใช่เหรอ <laughs> basilique ไปไปลูกไป ไอ château ยังไม่เปิดนะคะ เราชมข้างในก่อนละกัน ระหว่างรอ ขอโทษนะคะเมื่อกี้ตัดสาย เพราะว่า มันเช้ายังไม่มีคนเดินแล้วก็เงียบอยู่ แต่ว่า ตรงจุดที่ขายของที่ระลึกอะมีคนมาเดินแล้วล่ะ ไปลูกไป อุ้ยอุ้ย <laughs> ชมข้างในกัน อ๋อ basilique สะกดอย่างนี้ไปไปแปลเป็นดิก มันแปลว่าโหระพา อ๋อ basilique comme ça <laughs> ชื่อแปล ชื่อ translate เลยเลยกุง เขาบอกเงียบๆปะ Same same church อ๋อตอนนี้ ยัง อ่า la même church church no basilique อันนี้ภายในนะคะ คุยดังไม่ได้ ก็คือ church นะ เหมือน church เนอะ church พวกพระเยซูเนอะ สวยงาม ข้างนอกปราสาทยังไม่เปิด เราก็มาชมข้างในก่อนละกัน ความงามเนาะ สีโจเลีย เนี่ย เลคูเลอร์
Ça, c'est
สาสิกวะ
Ils l'ont tout en haut.
Pourquoi ils ont mis ici la cloche?
Peut-être qu'elle est cassée ou je sais pas.
โอ้ ฮะ
Mais elle s'insère très.
Papa,
Elle était tout en haut.
tu te rappelles qu'on a dormi?
Elle était tout en haut.
Elle avait tombé.
อ่า
Papa, papa, tu te rappelles, on a dormi, on a entendu la cloche.
เออเพ อ่า de la home
Oui, l'orgue.
อีแฟ la musique
Hmm.
องโอ
Ouais. C'est l'orgue.
Oui. À quelle heure maintenant? Il commençait à dix heures quarante.
Quarante-cinq, oui.
Quarante-cinq maintenant à
six cent vingt-sept.
bientôt
Oui, c'est vrai.
à quinze minutes.
Ah.
อีกสิบห้านาทีปราสาทจะเปิด ก็ชมภายใน basilique ไปก่อนนะคะ
C'est quoi ça?
ละตัวนี้ อันนี้เอ่ออะไรอ่ะ Dix euros พัวพอง Dix euros อ๋อ un euro.
Hmm,
Oui, un euro.
C'est comme dans le métro, papa.
And then
Hmm,
แล้วก็มีแบบนี้
Papa, c'est bâtonnet.
Deux deux euros cinquante อันนี้ cinq euros, deux euros อันนี้สำหรับเวลาหายใจไม่ได้
Is for the heart.
ว่าเออเชอเชอพองเอ่อโค้ดเดอร์พูด
Hmm.
เชอเชอซี่
Hmm?
Avant, il faisait du la cloche. Il faisait ding, dong.
Ah oui.
Et après,
เดี๋ยวจะออกด้านนอกกันก่อน
il a enlevé.
จะเก็บแบตเตอรี่ได้ถึงตอนบ่ายไหมเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะพาลูกชายไปเรียน ไปเรียน ไปเรียน ไปเรียนเป็นแต่งการการฟันดาบอัศวินเขามีเรียนอยู่นะคะเขามีการเรียนแล้วก็ให้ประกาศนียบัตร ไอตัวเนี้ยไอตัวเห็นไหมอ่ะ ไอตัวที่มันห้อยอยู่ข้างบนอ่ะ ตัวเหมือนสัตว์ประหลาดอ่ะยี่สิบสองยูโร ดูราคามาบอกแฟนว่าจะซื้อแฟนบอกบ้าปะเนี่ย <laughs> ตัวประหลาด
Ouais, c'était joli, hein?
Love เชอร์เวอร์อาเชเตซ่า
Ah ouais.
อ่ากอมอ่าอะไรนะเอ่ออะไรนะมอยสเตอร์
Et papa, là, c'est quoi ce bruit?
ละ เวียง ก็ยังเดินวนรอเวลา รอเวลาปราสาทเปิด เหมือนเหมือนเหมือนในหนังอะพวกอะไรแฮร์รี่พอตเตอร์อะวันนี้เอามาสองชุด ชุดหนึ่งเป็นชุดเจ้าหญิง
On va aller.
แต่คงไม่ได้ใส่
Est-ce que se voit maintenant?
ขี้เกียจเปลี่ยน วันนี้แต่งชุดเป็นแบบเหมือนอัศวิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์ให้ดูอ่ะ
Le, où il y a le chevalier?
อัศวินนะคะ วันนี้นะคะ อัศวินค่ะ
Vert.
<laughs> หนาวยังไม่ใส่ กลับไปที่เดิมก่อน
Ça va bientôt, ouais, allez, viens.
Papa, tu peux me dire prendre la mer?
อ่ะ มาครับ <laughs> เวียง พาชมรอบๆไปก่อนนะคะ
Papa, toi tu as Papa, tu les vois très bien le cirque. Le cirque est assez victorieux.
Là, là-bas. C'est bon. Est-ce que je passe ici?
Papa, est-ce que ça te fait peur de tomber du château? Non, tu tombais, regarde jusqu'à la tour, tu, jusque toi, toi tu grimpes
อันนี้ห้องน้ำ ทางไหนแล้วนี่
Papa,
ไปทางนี้
pourquoi il y a ma, ma main elle est mouillée? Parce que c'est chaud.
เราจะเดินกลับไปที่ อันนี้ร้านขายเครปนะคะ เครป ลากาสกาเซีย ลูกชายบอกขี้เกียจแล้ว นั่งแล้ว <laughs> เอาอะไรอะลูก <laughs> อ่ะ นั่งกันหมด <laughs> อาซิดอ่ะ
Il est très très grand, il est je suis fatiguée.
เอ้า มีฟาติเก้ด้วย
Après, on ne sait plus quel chemin on est.
อ้าว ไม่ยอมเดินกันพ่อลูก นั่งซะละ ก็วนแถวนี้ไปก่อนแล้วกัน โน่น ปราสาท เดินวนไปวนมา Nous allons voir les magasins avant.
Mais comment il, à comment?
Eh ben, on va voir, on va apprendre.
ปะ พัว
Allez, viens.
Voir les magasins เชื่อวัววัว
Allez, viens.
ปะ อะไร เครป แกล้งมีหนุด แบตเตอรี่จ๋าอย่าเพิ่งหมดนะ เพิ่งสิบโมงเอง เอา charger มาก็ชาร์จช้าอยู่ ทูดวด <laughs> มันไม่ยอมเดินในตัวน้อย Musée de l'école อ่ะ มีอะไรเชียง ลูกชายเขาก็ขี้เกียจเดินค่ะ เดินช้าคุณแม่เดินนำมาแล้วอ่ะ อันนี้ก็ร้าน เครื่องดื่ม จาแดง แอบส่อง อะ นี่เครื่องอะไรอ่ะ อ้าว <laughs> เนปาเดโล
Non, il n'y a pas de l'eau.
น้อง
Déjà, l'eau était très profonde.
เอ้ย
Puis maintenant, c'est la sécheresse.
นะคะ ร้านอาหาร อันนี้มัน building กำลังสร้างอะไรอยู่ไม่รู้ยังไม่เสร็จ ลองตีมอง เห็นของที่ระลึกแล้วมันมีหลายอย่างอ่ะ อยากอยากอยากซื้อกลับ มันมีหมวก ไอ้เขาเรียกว่านะ หน้ากากของอัศวินด้วย มองราคาแล้วแปดยูโร แมกกาแซงอยู่ด้านอีกโซนหนึ่ง อันนี้มาโซนนี้ก็จะเงียบๆ พาดูชมตึกไปก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวอีกพักหนึ่งก็เดี๋ยวจะเข้าปราสาทกัน อ่ะ ตรงเนี้ยมาถึงสถานที่ที่จะพาลูกชายมาเรียน การเรียนการใช้ดาบอัศวินก็จะมีครูสอน แล้ว เวียง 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 อองเท่ เข้าเลยค่ะไปเลย เด็กๆก็จะเริ่มมากันมาเรียน ไปเลยลูก เออ วิ่งไปเลย ตุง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  เปิดแล้วยังนี่สิบโมงแล้วนี่ สิบโมงสิบห้าถึงบ่าย ก็สองรอบ เดี๋ยวช่วงนี้จะ <chuckles> พาลูกเรียน แป๊บหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวปราสาทเปิด เขาจะมีเปิดปราสาทช่วงบ่าย แล้วก็ช่วงช่วงเช้านี่เหมือนกัน ตอนเข้าปราสาทก็ จะพาเข้าไปชมนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวตัดตอนแล้วมาพบกันใหม่นะคะ เดี๋ยวจะรอดู ดูอีกนิดนึงเนาะ ว่าจะรอคุณครูสอน เฮ้ย นอนทำอะไรดูสิดูสิเขานอนทำอะไรลูก โอ้ยมาลาดปะป่วยปะดูนอนดูน่าสงสารนะน่ะ นี่เอานี่มาดูนี่ เอาที่นี่ดูเลอแปงหนุนดูดู กองเลอแปง <chuckles> นั่นมีเก็บไข่ด้วย เออ <chuckles> นี่กระทะเหรอลูก <chuckles> กระทะไม้ ฮะ มีป้าปาอีล่ะ เมทานอน
Quoi? Bientôt.
อาเบียงตู อ๋อยังรออีก <chuckles> รอคุณครูคุณครูไปไหน เด็กๆเขาก็จะมาที่นี่กัน เมื่อวานก็มารอบนึงแล้วล่ะ เมื่อวาน แต่ว่า รอบที่เรียนมันหมดเวลา
Est-ce que c'est pour de vrai qu'il est ce pain?
พาไปไหนก่อนดีคะตอนนี้
Et des œufs au chocolat.
วนเวียนอยู่แถวนี้เนาะ ครูยังไม่มา
Et du lait. Et du lait.
เดี๋ยวจบจากนี้ไปเดี๋ยว เพื่อนๆรอนะเดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในตอนเขาเปิดปราสาทนะคะอ่ะ มาละ เอ๊บ วังชื่อ อ่าคราวนี้คุณครูสอนนะคะลูกชาย <chuckles> จะเรียนแล้วยังลูก <chuckles> <chuckles> คุณสามีเขาไม่ให้ เขาไม่ให้ <chuckles> โอเค D'accord
Non, photo.
อ๋อ photo d'accord เชอร์เบอร์พอง อ๋อ d'accord โอเค <chuckles> ฮึบ โอ้ เฮ้ยถือดาบด้วย ว้าว เอ้ย <chuckles> <chuckles> Prends beaucoup.
Non, bouge pas.
อ่า
Et voilà le chevalier.
อ่า
Dis donc.
<chuckles> เอ้ย <chuckles>
Ouais.
เอะอะพอง
C'est très lourd.
<chuckles>
Eh oui, c'est des épées, hein. À l'époque, elles étaient lourdes, hein.
เออ อ่ะ แล้วไงต่อเอาเพล <chuckles> ไม่รู้เหมือนกันดูสเต็ปเขาเป็นยังไงแต่จะมาเรียน <chuckles>
Cet après-midi, tu vas devenir chevalier.
อ๋อ ตอนเย็นตอนตอนตอนบ่ายๆตอนนี้คือถ่ายรูปเฉยๆก่อน เดี๋ยว ยังไงต่อครับโปรแกรม
Eh oui, tu vas venir à l'atelier.
อ่ะปลาใหญ่อ่ะ
Chevalier, à cheval.
<chuckles>
Bah, j'ai laissé mon cheval à l'écurie, moi.
<chuckles> มีชุดด้วยนะนี่ ชุดมีพร้อม คุณแม่ก็พร้อมนะคะ คุณแม่
Bonjour les jeunes écuyers. Est-ce que vous voulez faire une photo souvenir avec une de mes épées?
เดี๋ยวพาเข้าปราสาทเนาะ เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนภาพชุดนี้เพราะว่าเขาพูดคุยกันเดี๋ยวเสียเวลาเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวรับชมตอนเข้าปราสาทค่ะ
Chacun ses,